โอเค
สวัสดีค่ะ
ทุกคนกระเถิบหลังหนึ่งก้าว โอเค มาเริ่มค่ะแนะนำตัวแต่ละคนเลยค่ะเริ่มจากเมลินดาเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ MUT 29 เมลินดาวีระเทพพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ MUT 28 Y กันทิชาจำปาทอง
สวัสดีค่ะ แตงกวาค่ะ MUT 23 ค่ะกัสมาซื่อตรงค่ะ
สวัสดีค่ะ มีมีนะคะ กันสุดาชนาคีรีค่ะ
สวัสดีค่ะ สายป่านสอนสวรรค์วังบุญ MUT 15 ค่ะ
ความรู้สึกวันนี้เลย ได้เป็นหนึ่งใน30สาวงามแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกสนุกเมื่อได้เข้ามาอยู่ในกอง MUT แล้วรู้สึกว่า นับวันนะคะทุกๆวันเรารู้สึกว่าเราได้มิตรภาพเพิ่มขึ้น มันเหมือนเราละลายพฤติกรรมร่วมกันมีอะไรเราแชร์กันอะไรที่เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ มันทำให้เรารู้สึกแบบสนิทกันมากขึ้น แล้วก็ รู้สึกแบบขอบคุณพี่พี่เลี้ยงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือเขา support เราเต็มที่เขาเหนื่อยกว่าเรา แล้วเราก็ต้องมันเป็นแรงผลักดันให้เรารู้ตัวว่า เราจะต้องเหนื่อยขึ้นอีก เพราะว่าพี่เขายังเหนื่อยกว่าเรา
ค่ะสำหรับวายนะคะวายต้องขอขอบคุณกอง MUT ปีนี้นะคะ เพราะว่าแม่ปุ้ยแล้วก็พี่ๆทุกคนเปิดโอกาสให้ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็น พร้อมๆแบบวายหรือว่าอาจจะเป็นหลายไซส์ เหมือนกันในวันนี้ค่ะ ใช่มีความ unique ของแต่ละของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงกวาก็อยากจะบอกว่าคนทุกคนที่มาที่นี่นะคะ เป็น finalist 30 คน ทุกคนอยู่ที่นี่ด้วยคำว่า passion แล้วก็จะ fight มันทุกอย่างด้วยคำว่า passion เช่นกันค่ะแตงกวาก็อยากจะบอกให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แตงกวาและสาวงามทั้ง 29 คนด้วยนะคะ
ก็สำหรับมิมีนะคะ รู้สึกว่ามีอาถรรพ์อยู่ในห้องมิมีค่ะ ก็ตำนานห้องสี่นะคะมิมีคือรู้สึกว่าได้อยู่คู่กับพี่สายป่านตลอดเลย คือเป็นเรื่องที่บังเอิญแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าแบบสนุกมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆแล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีๆ ในครั้งนี้ เพราะว่ามันมีความสนุกแล้วก็มีความสนุกสนานมีเรื่องท้าทายให้แบบว่ารับชมได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับสายป่านนะคะ ป่านเลือกที่จะสมัครตรงนี้สมัครเข้ามา แต่ป่านคิดว่าป่านได้รับโอกาสจากทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกอง MUT หรือว่าพี่ๆแฟนนางงามหรือว่าพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ ป่านขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ละคนเตรียมความพร้อมยังไงคะเพราะเดี๋ยวต้องไปเก็บตัวร่วมกันแล้ว
อ๋อจริงๆเราอย่างที่บอกไปคือเราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเราก็ค่อนข้างมีความ relax เนาะคือเราจากตอนแรกๆอาจจะยังไม่ได้คุยกันทุกคนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเลยเราก็ทำให้เราได้เรียนรู้ตัวตนของแต่ละบุคคลว่าเวลาเรามองเขาภายนอกเราอาจจะมองว่าเขาเป็นคนแบบนึงแต่พอได้ลองคุยอะค่ะมันทำให้เรารู้ว่าแบบเอ้ยจริงๆเขาเป็นคนมันไม่ได้เหมือนภาพลักษณ์เลยแล้วทำให้เราแบบสนิทกันง่ายขึ้นค่ะ
ก็การเตรียมตัวของวายนะคะลุยอย่างเดียวค่ะวายบอกเลยนะคะว่าไปเขาใหญ่ม่วนๆแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วก็การเตรียมตัวครั้งนี้นะคะ เตรียมตัวด้วยทั้งกายและใจ แล้วก็ด้วยพลังของ passion ค่ะ ที่ผลักเรามาในทุกวันนี้แล้วก็ I can't wait anymore. <laughs>
การเตรียมตัวของมิมีและพี่สายป่านคือเอาไพ่ไปแล้วค่ะไปเตรียมตัวการดูดวงค่ะ
ค่ะป่านก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือป่านมาตลอดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยๆเลยนะคะ แล้วก็หมุนตัวแบบสับเดินออกไปค่ะ ไปค่ะเริ่มสายป่านเลยหมุนตัว ปัว เออ เออ เออ